สวัสดีพี่น้องสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วิดีโอนี้ผมมี สาม ข่าวด้วยกัน สอง ข่าวค่อนข้างจะสำคัญนิดนึงนะเพื่อนๆ ข่าวแรกจะเป็นในเรื่องของบริษัท Amazon ออกมาปฏิเสธข่าวลือว่าบริษัทเขากำลังจะรับ Bitcoin ในการชำระสินค้าของ Amazon ข่าวที่สองจะเป็นในเรื่องของ Tether เพื่อนๆ USDT ตอนนี้กำลังจะถูกสืบสวนสอบสวนจากกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา ว่ามันมีการ back เงินของ USDT ไว้ว่า หนึ่ง USDT เท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์จริงหรือเปล่านะครับ ข่าวสุดท้ายจะเป็นในเรื่องของ Tesla กับ Bitcoin นะ จริงๆไม่สำคัญเท่าไหร่ คือ Tesla ยังถือ Bitcoin อยู่นะครับ ก่อนเข้าเรื่องผมขออนุญาตอ่านคอมเมนต์จากเพื่อนสมาชิกนิดนึงนะครับ เพื่อนสมาชิกเขียนมาว่าช่วงนี้ระวังนะครับ เมื่อวาน Upbit ผมถูกแฮ็ก มันเอา เอ ดี เอ ผมไปโรมาเนีย หมดกระเป๋าเลย ทั้งที่เปิดทั้ง ทู เอฟ เอ มีทั้ง Secret Key ติดต่อทาง Support แล้วเหมือนจะช่วยอะไรไม่ค่อยได้ ตอนแรกคุยดีคุยไปสักพักเริ่มเป็นความผิดของลูกค้า ในภาวะโควิดแบบนี้กิจการก็ถูกล็อกดาวน์ คนเรายังทำอย่างนี้ต่อกัน ผมพิมพ์ไปกั้นน้ำตาไปเลยครับ ผมอ่านไปก็เครียดไปนะครับเพื่อนๆ ยังไงรบกวนอัปเดตความคืบหน้ามาเรื่อยๆนะครับ ว่าทาง Upbit เขามีการช่วยเหลือยังไงบ้าง เพื่อนสมาชิกที่ดูอยู่ในช่องนี้นะครับ หลายคนเข้าใจว่าไม่เชื่อใจในเรื่องของ Exchange นะครับ ถ้าเกิดคุณมีกระเป๋านะ โอนเข้ากระเป๋า ส่วนคนที่นะใช้ Exchange ชั้นนำที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับ ยังไงแล้วระวังนะเพื่อนๆ ในเรื่องของอีเมลต่างๆเนี่ย เวลามี สแปมเมลส่งขึ้นมาเนี่ย ระวังมากๆนะครับ ในโลกโซเชียลมีเดียไม่ต้องไปโพสต์บอกใครว่าเรามีเหรียญจำนวนเท่าไหร่ เรามีกี่เหรียญ เราใช้ Exchange อะไรเก็บเหรียญของเรานะครับ คือข้อมูลส่วนตัวพยายามเก็บไว้ให้มากที่สุดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่เรียนนะ คอมเมนต์อัปเดตมาหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ เสียใจด้วยจริงๆ แล้วเครียดแทน เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์ว่า Amazon ออกมาปฏิเสธแล้ว เรื่องจะรับ Bitcoin ค่ะคุณบอล ทำให้ราคาร่วงเลยหรือเปล่าคะอ่ะเรามาดูข่าวในเรื่องของ Amazon กันนะครับเพื่อนๆ เมื่อ สอง วันก่อนมีข่าวออกมาจาก ซี เอ็น บี ซี ว่านี่นะครับ เขาบอกว่าบริษัทหนังสือพิมพ์ที่มีฐานอยู่ในลอนดอนประเทศอังกฤษชื่อว่า City เอ เอ็ม เนี่ยเขารายงานว่า Amazon มีแผนที่จะรับ Bitcoin มาในการชำระซื้อสินค้าของบริษัทนะครับ นั่นคือข่าวลือที่ออกมากันเพียบเลย จนกระทั่งเมื่อ สองสาม วันก่อนเราก็พูดถึงในเรื่องข่าวลือของ Amazon จนกระทั่งเมื่อวานนี้เราก็พูดถึงนะฮะว่า Amazon มีข่าวจะรับในเรื่องของ Bitcoin ในการชำระซื้อสินค้า รวมไปถึงข่าวที่ว่าอาจจะมี Amazon Token และ Amazon อาจจะรับเหรียญอื่นๆด้วยนอกจาก Bitcoin แต่ปรากฏว่าวันนี้ข่าวออกมาเพียบเลยว่าทาง Amazon ออกมาปฏิเสธข่าวลือที่ว่าบริษัทเขาจะรับในเรื่องของ Bitcoin เพื่อนๆ ข่าวนี้แน่นอนมีผลกระทบต่อราคาของ Bitcoin และเหรียญ Cryptocurrency นะครับ คือข่าวนี้เนี่ยหลายคนบนโลกโซเชียลมีเดียก็ถกเถียงกันว่า หรือ Amazon เขาจะเปลี่ยนจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นปีหน้าหรือเปล่านะเพราะว่าผมเข้าไปเจาะข่าวนี้เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วสายข่าวที่น่าเชื่อถือได้ก็ลงนะว่า Amazon ยังมีแผนจะออกมาเปิดรับใช้ Bitcoin เป็นการจับจ่ายใช้สอยในแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยนะส่วนในเรื่องของข่าวที่ออกมาวันนี้หลายคนมองว่าเชื่อว่า Amazon ยังรับ แต่อาจจะไม่ใช่ สองพันยี่สิบเอ็ด อาจจะเป็นปีหน้านะครับ เพราะเนี่ยถ้าเข้าไป Amazon dot job นะเพื่อนๆ เขายังไม่ได้เอาการรับสมัครโฆษณาพนักงานของเขาลงเลยนะ เนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่ว่าต้องการรับ Digital Currency และ Blockchain Product Lead นะ คือคนที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของ Cryptocurrency และ Blockchain Expert ต่างๆ เนี่ย บริษัทก็ยังต้องการรับสมัครอยู่เนี่ย ใน description ก็เขียนไว้ว่า นี่นะครับ คุณอยากเป็นผู้คิดค้นนะ ให้เพื่อที่จะมาช่วยเหลือบริษัทในเรื่องของเกี่ยวกับ payment นะครับ e-commerce นะ Digital currency ต่างๆ เนี่ยเขายังไม่ได้เอาออก เพราะฉะนั้น คือมันย้อนแย้งกันกับความเป็นจริงนะครับ มันย้อนแย้งจนกระทั่งใน Reddit นะเพื่อนๆ มีคนเอามีมนี้มาลงเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ย Amazon ประกาศว่า let's accept crypto นะมาเราเราเปิดรับ Crypto ดีกว่า ปรากฏ Cryptocurrency มันขึ้นมา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เขาบอก อุ๊ย รีบปฏิเสธเร็วนะ ปฏิเสธเราจะได้ซื้อของถูก วันนี้มีการถกเถียงกันในเรื่องนี้เยอะพอสมควรบนโลกโซเชียลมีเดียว่า Amazon กำลังเล่นเกมอะไรอยู่ พอบอกว่ามีข่าวลือรั่วมาจาก Amazon Insider นะปุ๊บ ออกมารีบปฏิเสธเลยนะครับ คือถ้าพูดกันแบบชาวบ้านนะเพื่อนๆ มันเหมือนกับยังไงอะบริษัทรับสมัคร แต่ตอนนี้ออกมาบอกรับสมัครเจ้าหน้าที่ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับ Cryptocurrency แต่วันนี้ออกมาบอกว่า เฮ้ย เราปฏิเสธข่าวลือที่เราจะรับ Crypto นะ มันไม่ make sense นะครับ มันไม่ make sense มันเหมือนกับยังไงอะเหมือนกับผมเป็นเจ้าของ Food court อย่างเงี้ย ศูนย์อาหารอย่างเงี้ยนะครับ ศูนย์อาหารอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วผมแบบว่า เหมือนกับว่าศูนย์อาหารผมรับเฉพาะเงินสดนะ ใครจะไปซื้อข้าวแกงซื้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะไปซื้อได้เลย แต่ตอนนี้ผมรับสมัครพนักงานแลกคูปองอยู่ นะฮะพนักงานแลกบัตรอยู่ มันไม่ make sense ใช่ไหมเพื่อนนะแล้วเขียนไว้ใน description งานผมด้วยว่า ผมรับสมัครพนักงานแลกบัตรที่มีความรู้ความสามารถในการแลกคูปอง และต้องนับเงินเร็วด้วยนะนะฮะแล้วอยู่ดีออกมาปฏิเสธข่าวลือว่า เอ้ยมันเป็นข่าวลือเฉยๆ Amazon ยังไม่รับนะผมเชื่อว่าเขาก็คงรับแหละ ถ้าพูดกันตรงๆ แต่อาจจะไม่เร็ว ถึงแบบ ภายในปีนี้นะครับ ข่าวในเรื่องของ Amazon เมื่อวานเราพูดแล้วนะ มันมีข่าวลือออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า แล้ว แม้กระทั่ง ซี อี โอ ของ Binance คุณ ซี ซี ก็ยังเคยออกมาพูดมา คาด การว่า Amazon น่าจะมี Amazon Token หรือ Amazon น่าจะรับในเรื่องของ Cryptocurrency ในอนาคตนะครับ ดูกันต่อไปนะข่าวนี้มีผลต่อตลาด แต่ผมว่าอาจจะไม่ใช่ระยะยาวนะครับ มันก็หลายคนตอนที่ราคามันดีดตัวไปเนี่ยก็แหมซื้อไม่ทันซื้อไม่ทันนะครับ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่นะพอช้อนได้หรือเปล่านะ ลอง ลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ เอาละมาถึงข่าวสำคัญของวันนี้นะสำหรับผมถือว่ามันเป็นเรื่องสำคัญพอสมควร ข่าวนี้หัวข้อข่าวได้มาจากสยามบล็อกเชนนะเพื่อนๆ หัวข้อข่าว บอกว่างานเข้า Tether กระทรวงยุติธรรมสหรัฐสั่งสอบสวนว่า USDT มีดอลลาร์มาค้ำไว้จริงหรือไม่ เรื่อง Tether นี่เหนื่อยนะเพื่อนๆ กี่ปีกี่ปี ผมได้ยินข่าว Tether มาโดยตลอด ข่าววันนี้ผมจะสรุปให้เพื่อนๆฟังแบบ ชาวบ้านที่สุดนะ เพราะว่าในเรื่องของ Tether เนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนเป็นขนมจีนเลย เพื่อนๆลองฟังข่าวนี้และพิจารณาดูและช่วยคอมเมนต์มาว่าคิดยังไงนะครับ เนี่ยข่าวจาก Bloomberg ออกมากระโจมสายข่าวเดียวเลยนะ Bloomberg ออกมาเป็นตัวเปิดตัวแรกเลยว่า Tether นะกำลังจะมีปัญหาเพราะ ผู้ผู้บริหารระดับสูงของ Tether กำลังจะโดนกระทรวงยุติธรรมของสหรัฐอเมริกา มาสืบสวนคดีอาญา นะครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควร ใหญ่กว่า หลายๆ ครั้งที่มันเป็นข่าวในเรื่องของ Tether นะฮะ ทาง <coughs> Tether เนี่ยเขาก็ออกมาปฏิเสธข่าวลือนี้ในเว็บไซต์ของเขานะ รู้สึกว่าเอาออกแล้วแต่ว่าผมแคปไว้ทันนะครับ เนี่ย Tether เขา เขาออกมาบอกว่าเนี่ยเขา response to Bloomberg articles นะครับ ออกมาตอบโต้ข่าวจาก Bloomberg เขาเขียนว่าอย่างนี้เพื่อนๆ เขาบอก Today นะครับ Bloomberg published an article based on un unnamed sources and years old allegations, patently designed to generate clicks. This article follows a pattern of repackaging stall claims as news. The continued efforts to discredit Tether will not change our determination to remain leaders in the community. เขาพูดแรงมากๆ เขาบอกว่าวันนี้ Bloomberg เอาข่าวออกมา ข่าวที่เป็นเรื่องกล่าวหาบริษัท Tether เป็นข่าวเก่าหลายปีแล้วนะที่เอาข่าวออกมาโจมตี Tether เนี่ย เพราะว่า Bloomberg ต้องการคลิก ถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านคือ Tether ด่า Bloomberg ว่าหิวแสงนะฮะเขาบอกไอ้ข่าวที่เอามาลงเนี่ยนะ เป็นการที่ Bloomberg ไปเอาหัวข้อข่าวอันนี้มาไปเอาข่าวจากตรงนี้มา เอามาแบบใส่รวมกันอ่ะเป็นรวมมิตรอ่ะนะฮะแล้วมาต่อกันเป็นข่าว Tether บอกว่าความพยายามที่ Bloomberg จะมา discredit Tether เนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะจุดมุ่งหมายที่จะเป็นผู้นำใน Crypto Community นะครับก็เป็นการใส่กันแรงคืออย่างที่ผมเรียน Bloomberg เนี่ยเป็นตัวชูโรงในการออกมาโจมตี Tether เลยนะแล้ว Tether ก็ออกมาบอกว่าเนี่ยคุณหิวแสงคุณต้องการคลิกให้คนไปคลิกข่าวคุณนะเพราะอะไรเพราะโฆษณาของ Bloomberg เนี่ยแพงมากๆนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนนะเพื่อนๆมันก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับจาก General Counsel ของ Tether ก็คือที่ปรึกษาทั่วไปของ Tether นะครับในภาพนี้ แล้วก็ผู้ชายขวาบนก็เป็น ซี ที โอ นะ Chief Technology Officer ของ Tether ออกมาให้สัมภาษณ์กับนะครับนักข่าว ซี เอ็น บี ซี บอกว่านะคือคือเขาเป็นเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทอะนะเพื่อนๆเขาก็ออกมาบอกว่าไม่จริงกับข่าวลือที่มันเกิดขึ้นนะ Tether back หนึ่งดอลลาร์ต่อหนึ่ง Tether ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะข่าวลือต่างๆเนี่ยมันเป็นแค่กระแสมาโจมตีบริษัทเขาเขาพูดประมาณนี้นะฮะแต่ในเรื่องของ <coughs> Tether เนี่ยนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวผมอธิบายคร่าวๆอย่างนี้ก่อน Tether เนี่ยเป็นบริษัทที่ถือ USDT นะเราเอาเงินดอลลาร์เนี่ยหนึ่งดอลลาร์ไปให้นะครับเขาออกเขาก็ออกหนึ่ง USDT ให้เรา ทีเนี้ยหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเอาแล้ว Tether เขาทำหน้าที่อะไรอะนะเขาเขาจะทำเงินยังไงกับดอลลาร์ที่เราไปวางกับเขา เพราะว่า Tether เขาไม่ใช่สังคมสงเคราะห์นะเขาก็จะต้องมีการมันก็คือธุรกิจอะ Tether ก็คือธุรกิจหนึ่งอะนะโปรเจกต์หนึ่งอะ Tether เนี่ยหลายคน หน่วยงานภาครัฐของสหรัฐอเมริกาเนี่ยชอบออกข่าวมากระโจมว่า Tether เนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้มี back หนึ่งดอลลาร์นะในหนึ่งดอลลาร์เนี่ยมีถือไว้แค่ เศษหนึ่งส่วนสิบเองบางคนบอกยี่สิบห้าเซนเองบางคนบอกไม่ถึงครึ่ง นะก็มีหลายตัวเลข ส่วน Tether เนี่ยเขาออกมาบอกว่า บริษัทเขาเนี่ยนะฮะเอาเงินดอลลาร์ที่เขามา รับมาแลกกับ Tether เนี่ยไปลงทุนเขาเรียกว่า commercial paper นะ commercial paper แปลว่าตราสารหนี้เอกชนส่วนใหญ่แล้วระยะสั้นนะครับตราสารหนี้เอกชนก็คือเหมือนกับเอาไปลงทุนตราสารหนี้อ่ะนะแต่เป็นตราสารหนี้ระยะสั้น ทีนี้ นะเขาก็ ยกตัวอย่างว่า อ่าสมมุติได้มีคนเอามาแลกล้านหนึ่งนะก็ส่งก็ออก issue ไปหนึ่งล้าน USDT เขาก็เอาหนึ่งล้านดอลลาร์เนี่ยไปลงทุนกระจายเพื่อที่จะทำกำไรจากเงินเยนที่เขาถือไว้ให้เราอะนะฮะเพราะอะไรนะลูกค้ากลับมามาแลก USDT หรือมาแลกเงินดอลลาร์คืนเขาก็ออกคืนให้ตลอด นะแต่ตัวเขาเองเนี่ยตัว Tether เองก็เอาไปลงทุนตามตราสารหนี้ต่างๆนะ commercial paper แต่ เนี่ยคุณสจวตเนี่ยแกก็ออกมาบอกว่า commercial paper ของเราเนี่ยนะครับเราเราลงทุนกับหลายธนาคารนะนักข่าว ซี เอ็น บี ซี ก็บอกแล้วทำไม Tether ไม่ออกมาบอกล่ะไม่ออกมาพูดถึงความโปร่งใสล่ะว่า คุณไปลงทุนที่ไหนคุณนะธนาคารที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลงทุนของคุณเนี่ย นะเขามีความโปร่งใสขนาดไหนนะฮะ Tether ก็ประมาณว่า คือเขาไม่จำเป็นจะต้องเปิดข้อมูลหมดนะเพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่า confidentiality นะคือข้อมูลระหว่างลูกค้ากับธนาคารแล้วก็ นะการลงทุนตราสารหนี้มันก็อาจจะมีความลับที่ไม่อยากให้ธนาคารอื่นเห็นว่านะมันมีเทคนิคการทำกำไรยังไงหรือเปล่าเขาพูดในๆประมาณนี้นะฮะซึ่งแน่นอนหน่วยงานภาครัฐของสหรัฐอเมริกาอย่างสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงคุณเจเน็ตเยเลนเนี่ยนะครับรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาแกออกมาบอกว่า เฮ้ยจะต้องออกมาจับตาดูแลในเรื่องของ stable coin อย่างละเอียดนะว่ามัน back จริงหรือเปล่านะครับ มันก็เป็นเรื่องบังเอิญนะว่า Tether เนี่ยเขาก็ไปลงทุนตราสารหนี้กับ ธนาคาร อาจจะไม่ใช่ธนาคารที่แบบมีชื่อเสียงโด่งดังนะแต่เป็นธนาคารของในประเทศจีนด้วยจริงๆเขาลงทุนกับหลายธนาคารนะเขาเขาพูดว่า international commercial paper นะก็ ตราสารหนี้นานาชาติอะนะหลายๆประเทศที่เขาลงทุน คือ ข่าวนี้ผม มันไม่เคยมีศูนย์ข่าวไหนที่สามารถหรือนักวิเคราะห์ไหนที่สามารถออกมาพูดได้เลยฟันธงเลยว่า Tether ผิด และ หน่วยงานภาครัฐของสหรัฐอเมริกาถูกนะครับหรือ นะรัฐมนตรีคลัง มีมูลอะไรหรือเปล่าที่จะไปจับ Tether เพราะว่า Tether เนี่ยเขาโดนจับตามองมาโดยตลอดนะแต่ถ้าพูดกันแฟร์ๆนะเพื่อนๆคือในเรื่องของ commercial paper หรือ ตราสารหนี้ที่ Tether เขาเอาไปลงทุนเนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าทุกอย่างถ้า Tether เป็นธุรกิจในประเทศเนี่ยนะมันก็จะอีกเรื่องหนึ่งสมมุติ Tether เป็นบริษัทของประเทศไทยแล้ว Crypto จะเป็นเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเราก็รู้ว่าเขาไปลงทุนกับตราสารหนี้สีเขียวสีน้ำเงินสีม่วงสีอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะมันก็เป็นอะไรที่สืบเสาะง่ายแต่ในกรณีนี้เขาจะไปเอาไปลงทุนตามประเทศที่มันแบบ ยังไงเพื่อนๆเหมือนกับยกตัวอย่างว่า คุณกับผมเนี่ยสมมุติผมเป็น Tether แล้วเพื่อนที่ดูอยู่เนี่ยคุณเนี่ยที่ดูอยู่เนี่ยเป็นเจ้าของธนาคารคุณอาจจะเป็นเจ้าของธนาคารในเกาะต่างๆอาจจะเป็นเกาะลีเป๊ะก็ได้สมมุติเกาะลีเป๊ะ เป็นประเทศอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ของไทยอ่ะเป็นประเทศประเทศหนึ่งแล้วผมบอกว่า พี่ผมจะซื้อตราสารหนี้อ่ะพี่ออกให้ผมได้ไหมหนึ่งล้านดอลลาร์แต่พี่ต้องออกนะออกมาหนึ่งล้านนะเขียนว่าหนึ่งล้านดอลลาร์ว่า Tether ซื้อนะพอพี่ออกมาผมจะได้เอามาใส่ใน portfolio ของบริษัทนะ แต่พี่อาจจะมีเทคนิคที่ว่า ผมจ่ายพี่แค่หกแสนแต่พี่ออกให้ผมหนึ่งล้านเพื่อนๆเข้าใจไหม คือเทคนิคกำลังภายในที่ ธนาคารในประเทศที่มัน offshore ที่มันตั้งอยู่ offshore มัน มันไม่สะอาดอะนะฮะอันนี้คือความเป็นไปได้นะครับความเป็นไปได้นะเราไม่ได้บอกว่า Tether เขาทำอย่างนั้นนะแต่ในเรื่องของ commercial paper เนี่ยกับธนาคารที่มันตั้งอยู่ offshore ต่างๆเนี่ย มันสืบสาวเราเรื่องลำบาก นะฮะมันไม่มีหน่วยงานภาครัฐไหนที่จะมี เขาเรียก authority นะหรือมีแบบ มีหน้าที่ควบคุมแบบธนาคาร offshore นั้นๆน่ะเพื่อนๆนะเขาไม่มีอำนาจที่จะไป บีบธนาคารนั้นบอกไหนเอาเอกสารมาดูดินะมีการจ่ายเงินกันจริงหรือเปล่าหนึ่งล้านแล้วออกให้เขาหนึ่งล้านจริงหรือเปล่าเพราะ ไอ้ตราสารหนี้นั้นน่ะมันอาจจะสมมติสิบล้านแต่จริงๆซื้อมาแค่หกล้านก็ได้นะจริงเท็จยังไงเนี่ย นั่นก็คือหนึ่งในเหตุผลที่ทางคุณเจเน็ตเยเลนนะรัฐมนตรีคลังสหรัฐอเมริกาออกมาบอกว่าเฮ้ยเราต้องตรวจสอบจริงๆแต่มันก็มีอีกหลายทฤษฎีบนโลกโซเชียลมีเดียว่าเป็นเพราะ Tether ไปลงทุนกับตราสารหนี้ในจีนเยอะเกินไปหรือเปล่าและแน่นอนความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกามันก็ อย่างที่เรารู้กันอยู่มันไม่เคยดีมาเลยนะฮะ นั่นก็เป็นสิ่งที่ชาวบ้านนักลงทุนตาดำๆอย่างเราเนี่ย จะต้องมาชั่งน้ำหนักดูในเรื่องของความน่าเชื่อถือของ Tether USDT นะครับอย่างที่ผมเคยเรียนนะเพื่อนๆตัวผมเองเนี่ย ก่อนหน้านั้นผมเคยถือ USDT ไว้เยอะมากเลยนะครับมีคนคอมเมนต์มาว่าถือไว้ทำไมถือไว้กันกันเหตุการณ์ที่ผมจะได้เอาไปช้อนได้นะเวลาตลาดมันตกแต่ตอนนี้ ผมถือ ยู เอส ดี ซี มากกว่า ยู เอส ดี USDT ละนะตอนนี้ใช้ของ Circle ยู เอส ดี ซี มากกว่า USDT ละนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเพื่อนๆคิดว่าเราควรจะถือ stable coin ตัวไหนไว้นะครับส่วนตัวคิดว่า เรื่องของ Tether เนี่ยมันอาจจะ เป็นในลักษณะของแบบ โดน สืบสวนสอบสวนแล้วก็เงียบไปหรือว่าโดนค่าปรับและโดนตีมือนะเหมือนโดนใบสั่งอะนะฮะ หรืออาจจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ได้มันเป็นอะไรที่จะต้องติดตามกันต่อไปอ่ะเพื่อนๆมันไม่ใช่เป็นอะไรที่จะหาบทสรุปได้วันนี้พรุ่งนี้หรือหานักวิเคราะห์ที่ผมแบบ พยายามตามหามาที่มาวิเคราะห์เรื่อง Tether เนี่ยไม่มีใครฟันธงได้เพราะเอกสารต่างๆของบริษัทมัน มันไม่ได้ถูกเปิดเผยมาหมดบางอย่างมันก็ดูน่าสงสัยบางอย่างมันก็ดู สะอาดนะครับเช่นกันกับในเรื่องของ Ripple เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะ นะบางอย่างมันก็ เอ๊ะมันเป็น unregistered security จริงเปล่าวะอะไรประมาณนี้นะมันอดคิดไม่ได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เพื่อเป็นการ save ตัวนะลองชั่งน้ำหนักดูว่าเราจะ กระจายไปดีไหมในเรื่องของ stable coin แบ่งไป USDC กว่าหน่อยดีไหมนะครับแล้วให้มันแบบเรื่องมันเงียบให้มันนั่นก่อนเพราะว่า เล็กอย่างหนึ่งนะเวลามีการสืบสวนสอบสวนแบบนี้สมมุติว่าเขาไม่เจออะไรเลยเนี่ย ทางหน่วยงานภาครัฐหรือ เนี่ยกระทรวงยุติธรรมอ่ะเขาก็คงไม่ออกมาบอกเราว่าอ๋อเราเข้าใจผิดนะขอโทษทีนะ Tether ไม่มีอะไรเขาไม่ออกมาสรุปอย่างนั้นอ่ะนะมันก็ทุกครั้งอ่ะออกข้อกล่าวหามาไม่ค่อยเคลียร์บลูมเบิร์กเขาชอบอยู่แล้วข่าวแบบนี้และแน่นอนหลายข่าวหลายช่องข่าวชอบอยู่แล้วนะเพราะในเรื่อง Tether มันเป็นเรื่องอ่อนไหว Tether fail นี่อันตรายต่อตลาดนะครับ เอาล่ะนะ อ่ะจบไป Tether จบไปนะครับใครมีความเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามา เรื่องของ Tesla นะ Tesla ก็สั้นๆเลยนะครับ วันนี้ออกข่าวมาบอกว่าเนี่ย Tesla เขาโชว์ว่า ในไตรมาสที่สองของเขาเขายังถือ Bitcoin ไว้จำนวน หนึ่งจุดสาม billion ดอลลาร์หรือ หนึ่งพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยแล้วก็มีนี่นะครับบอก twenty-three million Bitcoin impairment นะ Bitcoin impairment ก็คือ เขา ถือไว้ หนึ่งพันสามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ยี่สิบสาม ล้านเหรียญตอนนี้มัน depreciate นะ impairment แปลว่า depreciate คือราคามันลดลง จาก book value ที่เขาซื้อไว้อะนะฮะเขาซื้อไว้เท่านี้ตอนนี้ราคามันลดลงประมาณ ยี่สิบสาม ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะ ก็นะเขาก็ออกมาโชว์ statement นะอ่ะตรงปกนะ Tesla ยังไม่ขายนะขายคือขายล็อตแรกไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆจำได้ไหมหลังจากที่เมื่อเดือนกุมภาในช่วงที่พวกเรายังโง่เฮงดีๆอยู่อะ <laughs> ในช่วงที่ตลาดมันแบบ แบบช่วงช่วงชัชวาลตอนนั้นอะอ่ะ ออกมาข่าวว่า Tesla ซื้อ Bitcoin แล้วตอนหลังขายไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนหลังก็ออกมาบอกว่าเอ้ย ตอนนี้เราไม่รับ Bitcoin แล้วนะ แต่ก็นะครับอย่างที่ ลุงอีลอน มัสก์ของเราเคยออกมาบอกว่าเนี่ย I might pump but I don't dump นะครับผมอาจจะปั๊มราคาแต่ผมไม่ขายทิ้งนะครับ นะ ก็แน่นอนผมเชื่อว่าทุกครั้งที่มีการทวีตออกมาเนี่ยทุกครั้งที่มีการปั๊มหรือจะเรียกอะไรก็ตามแต่นะเพื่อนๆคนระดับ อีลอน มัสก์ที่เป็นคนเคยรวยอันดับหนึ่งอันดับสองของโลกเนี่ย ผมว่าที่ปรึกษาน่ะเขามีเป็น มีเป็นโกดังอ่ะนะทนายความต่างๆที่ปรึกษาอาวุโสที่ อันนี้ทวีตได้อันนี้ทวีตไม่ได้นะเขาจะต้องคุยกันมาแล้วว่า นี่คือการปั๊ม นะนี่คือการ pump and dump นะอ่าแล้ว pump and dump เนี่ย แน่นอนมันผิดกฎของกลตสหรัฐอเมริกานะแต่ในกรณีนี้แกปั๊มแต่แกไม่ dump อ่ะ นะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่า คือถ้าผมเป็นกลตสหรัฐอเมริกาคือกลตสหรัฐอเมริกาเนี่ย ถ้ามานั่งตำแหน่งอย่างคุณแกรี่เกนสเลอร์เงี้ยแล้วทุกคนทำถูกต้องตามกฎหมายหมดแกก็ตกงานอ่ะแกก็นะจะมานั่งแบบ กินเม็ดทานตะวันในออฟฟิศรอคนทำผิดก็ไม่ได้อ่ะแกก็ต้องสืบเสาะคอยดูว่ามีใครทำผิดใช่ไหมแต่อย่างในกรณีเนี้ย ผมว่าทางกลตเวลาอีลอนทวีตมาผมว่า เจ้าหน้าที่ทุกคนในกลตสหรัฐใน เอส อี ซี เนี่ยจะต้องตามแบบ ตั้งกระดิ่งไว้เลยนะอุ๊ยอีลอนทวีตแล้ว มีการ manipulate ตลาดอะไรบ้างมีการแบบนะ ทำให้ตลาดมันเกิดการเคลื่อนไหวด้วยคำพูดของเขาหรือเปล่านะแต่เขาก็ต้องเกาหัวกันนะเฮ้ยปั๊มแต่ไม่ dump มันจะจะเล่นยังไงเนี่ย เล่นไม่ได้นะฮะ เอาล่ะเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือสามเรื่องที่วันนี้นะไม่ว่าจะเป็น Amazon Tether แล้วก็ Tesla เนี่ย เป็นหัวข้อข่าวใหญ่ ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ในเรื่องของตลาดก็ ดูกันต่อไปเพื่อนๆอย่าไปตกใจกับ ในการขึ้นเร็วลงเร็วของมันนะฮะเพราะว่าในภาพรวมมันก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ทั้งนี้นะไอเสียงต่างๆที่มันออกมาพยายามกดมันก็ยังเป็นไซเคิลเดิมๆนะสำคัญที่สุดคืออะไรเพื่อนๆสุขภาพ นะสุขภาพจิตของเราเนี่ยสำคัญที่สุดอย่างวันนี้เนี่ยเพื่อนๆดูตัวเลขผู้ติดเชื้อผู้เสียชีวิตเนี่ย นะฮะ ไอข่าวเหล่านี้มาทำให้เรายิ่งแบบ หมดอารมณ์กับในชีวิตจริงนะอยากจะแบบอพอเจอข่าวแบบนี้ก็อยากจะมาดูข่าว Crypto แทนนะพอดูข่าว Crypto เครียดก็ไปเจอข่าวอย่างนั้นนะฮะหาอะไรดูที่มันขำๆก็ได้นะเพื่อนๆนะไม่ต้องแบบจดจ้องตลอดนะครับ เอาล่ะเพื่อนๆเช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพกายและสุขภาพจิต และสุขภาพการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ดูต่อไปครับผม